มหาเจดีย์ที่วัดป่าบ้านมืดนะคะ ค่ะจังรอติดตามเนาะคะรอติดตาม ปู่ตาปู่ ลี่ของเฮานะคะถึงยอดผ้าป่าเนาะว่าสิได้เท่าใดค่ะมื้อนี้ก็มี FC เพิ่นร่วมบุญมาฝากมาผู้ละเล็กละน้อยเนาะค่ะ
ครับผม
บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ให้กำลังแรงใจสู้ผู้สู้คนสู้ต่อเพราะว่าบ่นานเกินรอก็สิได้แก้มือแล้วล่ะงวดนี้เฮาพลาด <laughs> งวดหน้าเอาใหม่นะคะแม่ครูฝันบ่เป็นตุเป็นตาฝันจำบ่ได้แต่ว่าฝันเห็นคนหลายๆเมื่อคืน
<chuckles> ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวสิขอปู่ฝันใหม่
อืม ครับ
ให้ฝันแม่นๆเด้อปู่เอ้ยสิว่าจั่งซี้ล่ะคืองวดก่อนเนาะฝัน
ครับ
ได้เป็นตัวโคโลน่ะ เงิดไหลยังบ่เอาคักๆอยู่เนาะหันฝันคักๆก็ได้ ค่ะสำหรับแม่ครูจุดธูปมันบ่เห็นชัดเนาะผู้ใดเห็นบ่เห็นเลขตัวใด ผู้ลางคนเพิ่นว่า7 877จังซี้ ผู้ลางคนเห็น872จังซี้
จุดอยู่นี่บ่ครับ
อันจุดมื้อนั้นไปวัดไปหอปู่ตาน่ะ
อืม
ว่าแม่น8ว่าแม่น877นี่ล่ะ877 872เพราะว่าปู่เลาให้อันละครึ่งแหม อันเขียนไปอันละครึ่งแหม <laughs> เห็นบ่ซะเสปู่แก้มือให้ใหม่อยู่มันบ่ซัด
<chuckles> ปากกาเบิดก็บ่บอกปากกาเบิดก็บ่บอกนะปู่
เออคือแม่นปากกาเพิ่นบ่เพิ่นอยู่แต่ในป่าอะไรก็บ่จัก
เออ
มื้อนั้นไปจุดอยู่หอปู่ตานะคะไปอธิษฐานนั่นล่ะเอ้ามันคือเป็นจั่งซี้ธูปคือมีอันละครึ่งแม่ครูว่า
<chuckles> <chuckles>
<laughs> เป็นจั่งใดคือประหยัดแท้ล่ะนี่เขียนหนังสือน่ะคือเขียนบ่เป็นนั่นดอก
ปากกาเบิดก็บอกเด้อปู่เอ้ย
แต่เก่าก็คืออันนั้นได้อยู่
<chuckles>
แปลกอยู่เดะเนาะมื้อนั้นมื้อนั้นก็ได้แปลกอยู่
แต่ตีความเว้าปู่ยังตียากอยู่
เออบัดนี้แฮ่งสิไปเขียนคนละครึ่ง
<laughs>
ยิ้มว่าหยังนี่บ่ปู่สิว่าเดะ
เออ
<laughs>
อันจั่งใดก็บอกเป็นโตโลดมื้อนี้เนาะ
เออ <chuckles>
คันบ่บอกเป็นโตลูกหลานก็บ่ได้เฮ็ดบุญแหล้ว
บ่บอกเสี่ยจวนก็บอกก่อนแล้วแหละ
เออ เออสู้เสี่ยจวนบ่ได้แล้วแม่นบ่ <laughs> เสี่ยจวนสิมาอยู่เด้อปู่
<laughs>
เออสิลองเบิ่งผู้ใดสิคิวกว่ากันงวดนี้
ครับ
เออว่าหั้นเสี่ยจวนเข้าทั้งสองตัวเด้อเสี่ยจวนโทรมาอยู่เมื่อวานโอ๊ย
ครับ บนล่างก็แล้ว
เออได้คักหลายได้คักหลายแตกละแตกคักหลายสั่นเข้าทั้งเข้าคู่เลยว่าซั่นเพิ่น
คะแนนคะแนนเต็ม10 ได้ 10
เอ
ว่า
อ
เข้าคู่เลยงวดสิมาก็เข้าอีกว่าซั่นเลาว่าแต่บ่ทันบอกดอกว่าตัวใดสิมาบ่ล่ะมื้องวดนี้เพิ่นท่าอยู่เด้อ
<chuckles> เออ ครับ <chuckles>
ไปว่าซั่นไปคือเก่านั่นล่ะว่าซั่นบ่ไปบ่ได้ดอกแฟนรอว่าซั่นเลาว่า
เออ เออ
<laughs> FC รอคอย
ครับ
เพิ่นแฮ่งขอให้เบอร์เสี่ยจวนเสี่ยจวนว่าโอ๊ยบ่ได้ให้เพิ่นดอกว่าซั่นว่าให้
<chuckles>
แม่ครูรับโลดแต่ว่าสิไปเว้าให้อยู่ว่าซั่น
ครับ
คือเบอร์โทรเสี่ยจวนเลาบ่แจกนะคะเพราะว่าเพิ่นยากธุรกิจการงานเพิ่น
ครับผม ครับ
ค่ะเพิ่นมอบหมายทางนี่ล่ะเพิ่นว่าผู้ใดโชคผู้ใดหมานผู้ใดนั่นได้ก็เฮ็ดบุญนำปู่นั่นล่ะว่าซั่นเสี่ยจวนก็เป็นสะพานบุญให้เลาว่า
ครับ ครับผม
แล้วก็ว่าจั่งซั้นแม่นเสี่ยจวนบอกเลขถูกก็บ่จักบาทดอกเลาว่าเอามาร่วมบุญนำปู่โลดเลาว่า
<chuckles> ครับ
เนาะห่าลางคนเพิ่นก็รอเสี่ยจวนเพราะว่าเพิ่นเคยเข้าเนาะ
ครับ
ก็รอเสี่ยจวนได้หลักได้หยังมาเพิ่นก็สามารถวิ่งได้แล่นได้จั่งซี้นะ
ครับผม
ก็คันผู้ใดโชคหมานเสี่ยจวนฝากมา <laughs> เสี่ยจวนฝากมาบอก
อา ครับ
ค่ะเพิ่นสิมาอยู่เด้อค่ะเด้อรอจักหน่อยค่ะรอจักหน่อยสีจ้อๆพู้นล่ะเนาะ
ครับ
ระยะวันที่27 28นี่ล่ะคิดว่า
ครับเสี่ยจวนว่าบ่ต้องท่าวทิปให้ผมดอกเอาให้ทั้งแม่ครูทั้งปู่เลยว่าซั่นว่า
<laughs> เพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะ
เพิ่นมีพอแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
เออเพิ่นว่าบ่เอาบ่ยาก
ครับ
มาให้เป็นแนวทางซื่อๆเลาว่า
ครับผม
มาให้เป็นแนวทางอยากให้ถูกเลขปู่ก็เข้าเลขเสี่ยจวนก็เข้าแฮ่งดีหลายตั่วเลาว่าได้เฮ็ดบุญนำกัน
ครับ ครับผม
ค่ะเพิ่นฝากมาว่าจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะจั่งใดก็ FC ก็รอติดตามเด้อค่ะเด้อว่าอาหารการกินยามมื้อเช้ามื้อแลงปู่เลาสิให้ค่ากับข้าวจั่งใดเราก็พิจารณาเบิ่งนะคะอาจจะหวยรัฐบาลไทยเนาะค่ะแกมไปนำล่ะหวยรัฐบาลไทยก็มีค่ะห่าลางเทื่อก็ปู่ก็เว้าไปซื่อๆดอกว่าบ่ทันปล่อย
ครับผม
<laughs> ลางเทื่อมันก็บ่แน่ <laughs>
<laughs>
แล้วแต่โชคไผโชคมันเนาะค่ะเนาะแต่แม่ครูก็ยังคือกันนั่นล่ะกับ
ครับ
FC ผู้ลางคนว่าเป็นหยังสะสมบุญบ่ทันฮอดบ่แม่ครูดวงคือบ่ดีแท้มันก็เป็นบางงวดเนาะค่ะมันก็บ่ได้ทุกงวดก็งวดหน้าก็ว่ากันใหม่นะคะบ่โดนดอก15มื้อพ้อกันเทื่อหนึ่งเดือนนี้แฮ่งเร็วเนาะเดือนนี้บ่แม่น15มื้อเดะบ่แม่นแค่13 14มื้อหนึ่งติเนาะ
ครับผม วันมี 29 มื้อนะครับ
เออ มันมี29บ่ฮอด31นั่นนะ
ครับผม
ค่ะนิมนต์ปู่เพิ่น
นิมนต์ปู่ตาปู่คือพระขาวโอ้ดอกไม้งามเบิ่ม
ครับปู่
สวยงามอลังการเนาะคือแล้วก็คือบ้านในหัวใจ วันนี้เป็นวันที่ชาวอึดหมดมือหมดเว้นชาวอึดกลุ่มภาพันธ์2567รู้ภาษาอยู่เด้อยืมเบาอยู่นี่ก็ได้หกจักมือจักวันอยู่เด้อ
ครับปู่
บ่ได้นอนรับทับคือผู้รังคนได้
ครับ
เห็นว่ากระดาษเนาะผู้ตาเสยางมือดีลูกแปดชุดยางถูกรั่ว
มีหลุย 80 อย่าง
มือปู่ตาอยู่เคียงข้างมือดีอยู่80อย่างเนาะ
ครับปู่
หลายคืนหลายอย่างลูกร้านได้สักการะกราบไหว้เชื่อพระเชื่อว่าเพื่อจะขอโชคลาภหลายความคิดหลายความอ่านหลายการเจรจาผู้ละคนบ้าบนปู่ตา กูบ่บายดอกผู้นั้นคนก็ว่ากูย่านฮะกูเฮ็ดบ่ได้ว่าซั่นเฮ็ดบ่ได้มันก็ไม่ได้เนาะลูกเนาะ
ครับปู่
เพราะฉะนั้นคำว่าบาบนเบาเรื่องบาบนเรื่อง
ครับ
ลูกใช้เครื่องกับไปบนเหมือนนั่นละ ผู้ขาขอบนบานฉันเก่าเด้ออย่าให้ชื่อช่างผู้ขาถือเลือกเด้อ ให้ผู้ขาได้ชื่อช่างขึ้นท่านได้ชื่อได้ช่างขึ้นผู้ขากะ จะเอาพวงมาดอกมาได้ถวายจะเก่าถึงพวงผู้ละคนกับว่าจังคือ ปัจจุปัจจัยร่วมเพชรร่วมทางผัดได้มาแล้ว ผัดว่าโอ้ กูได้แล้วละว่าท่านเรื่อง
ครับปู่
คำเบาคำจ่ายกับของกระไร กูได้มาแล้วเงินกูกับว่าเหลือดอกว่าท่านกูได้ขึ้นมาก็ดีแล้วละ ปู่ตาคือถือว่าหูจักหรอกคือซึ่งชักคิดว่ามือตัวมือตนดอกไผ่ว่าเรื่อง
ครับปู่
ผู้รังคนกับปืนจ้างข้าม ในเมื่อเฮารับปากคือชักคิดในเมื่อเฮาเว้าเลย เพิ่นกับมือแรงกระตุ้น เพื่อให้สามารถได้ชื่อได้ทางขึ้น ด้วยอำนาจเพิ่น เพิ่นให้มา เรื่องลูกหลานบ่รักษาสัจจะวาจามันก็เลยแพ้ไพ่ตัวเองหนึ่งคือหยัง แพ้ไพ่ตัวเองคือได้ขึ้นมา กลับไปจำคือเก่ามืดคือเก่าเรื่อง มืดแล้วจังมาคิดว่ากูผิดนะเนาะ คิดได้ก็สายเกินไป แล้วจะมาบนบานศาลกล่าวใหม่คงจะไม่ได้ เพราะว่า เพิ่นบ่ได้ให้คำขาดจังซั่นเรื่อง คือเฮาเว้าแล้วจังซี่เฮาไปแก้ คำเฮาเว้าคำเข้าจา หาจังเทื่อกับปากเยี่ยมมากจังคือก็ได้ บอกกูตาให้เด้อนั่งนี่นั่งนี่ เว้ากับอีพ่อมันสำเร็จเคยขึ้นกิจการงานมันอะไรได้หรือมันบ่มีตัวตนผู้ขาขาดท่า มาแก่มันก็มือดีของเจ้าของเลยกิจการงานก็จะเริ่มก้าวหน้าทุกสิ่งทุกอย่างมันได้เรื่อง
ครับปู่
นี่แหละอย่ารอเรียนอย่ารอเรียน บางคนบ่เข้าใจความหมาย บ้าบวบ่บ้าบวดอกกูบ่เฮ็ดกินกูบ่ได้ดอก กูบ่เฮ็ดกูก็บ่ได้ดอกไปหาบ้าหาบวไปว่านี่กูลางคนมันก็บ่เป็นหยัง คันเฮาบ่เดือดร้อนก็บ่เป็นหยัง เนาะอยู่เนาะ
ครับปู่
มือพ่ออยู่พ่อกินเฮาก็บ่ได้มาบ้ามาบ่นเพิ่น แต่ว่าเฮาเดือดร้อนร้อนใจ หนีร้อนมาเพิ่งยืมในเมื่อได้บ่รันว่าจาเด้อเฮาก็ได้คือคันเฮาบ่รันว่าจาก็บ่เป็นหยัง ผู้ละคนมารันว่าจาไว้ ให้ผู้ขาได้เงินล้าน มือเงินล้านผู้ขาก็คือเฮ็ดต้น มารวมสร้างร่วมถวายว่าซั่นได้เงินได้แล้วมืออ้อยก้อยกับมือเยี่ยม
ครับปู่
มันบ่สมคำเว้านี่ละคือเยี่ยมละคนเว้าว่าเยี่ยมสิคือจังไดสมมติว่าเยี่ยมกูขายควายก็ได้เยี่ยมกูขายควายได้จัก50,000เดี๋ยวอ้ายคือให้มึงจัก5,000ได้เยี่ยมเยี่ยมเพราะคือเขาได้ขายเขาบอกเงินมาให้ยืม5,000ยืมคือบ่ฉันยืม
คิดอยู่ครับ
โอ้จักมันบ่ถึงความเว้าเนาะผัดว่าเรื่องเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
คนเฮาก็คืออะไรอย่าไปให้ความหวังอย่าไปเว้า คันเฮาบ่พร้อมเด้อ ปากนี่พาถูก ปากนี่พาจิบหาย บางเทื่อบางคือหาจังเทื่อเว้าก่อนคิดบ่มันคิดก่อนเว้า ร้องปากเว้าไป ปากพาจิบหายไหว้วอดกับมือ เว้าให้คนผู้เขาดีบ่ดี แต่ว่าผลกรรมก็นำสนองกับของนั่นแหละ ดูถูกคนอื่น พูดให้คนอื่นใส่ร้ายคนอื่นใส่ร้ายไปคือโดยที่ตัวเขาไม่รู้แต่ว่าเฮา เป็นผู้จับผิดเขา เฮาเป็นผู้ว่าให้เขาให้คนมองคนที่เราเฮาเกลียดชังอยากให้ผู้อื่นชังนั่งบอกง่ายๆยืม
ครับปู่
นั่นแหละมันกับว่ามันผลดีเร็วเด้อถ้าเขาดีกว่าเราเราจะแพ้ภัยตัวเองนะถ้าพูดแบบนั้นแต่คันเขาชัวร์กว่าเฮาเฮาเบาได้หรือ เดี๋ยวว่าเป็นงั้นแต่ว่าถ้าเขาเหนือกว่าเราเราไปพูด เราจะเป็นผู้ด้อยกว่า แล้วกรรมกับคือน้ำสนองคนผู้นั้นแหละคือไข่ห้อนไข่ห้อนว่าเปิดจะรู้จะเอา นั่นแหละคือหายไหวปวงไรทุกคนเราดื้อน่ะ มันเปิดก็คืออันนี้ภาษาชาวบ้านเนาะ
ครับปู่
ความเชื่อส่วนบุคคลไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงหรือไม่มีจริงถ้าไม่มีจริงเขาคงจะไม่สร้างวัดเนาะ
ครับ
สร้างวัดว่าอารามวัดกราบถวายกันนี่แหละ กับว่าเป็นตัวเป็นตนเนี่ย